คลังเตรียมเปิดรับลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า วันแรก ห้า กันยายนนี้ถึงวันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ โดยในปีนี้นั้นผู้ที่มีบัตรอยู่แล้ว หรือผู้ที่ยังไม่มีบัตรจะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนค่ะ โดยสามารถลงทะเบียนได้ สอง ช่องทางค่ะ นั่นก็คือผ่านทางเว็บไซต์ และผ่านทางแบบฟอร์มการลงทะเบียนค่ะสำหรับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นั้นนะคะ ในกรณีที่ผู้ลงทะเบียนนั้นยังไม่มีครอบครัว สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลย โดยไม่ต้องนำเอกสารไปยื่นยังหน่วยงานรับลงทะเบียนค่ะ กรณีที่ผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวแล้วค่ะ เมื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เสร็จแล้ว จะต้องพิมพ์แบบฟอร์มการลงทะเบียน พร้อมทั้งลงลายมือชื่อเอกสารให้ครบถ้วน ทั้งตัวของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัว เพื่อนำไปยื่นยังหน่วยงานที่รับลงทะเบียนค่ะ โดยจะต้องแสดงบัตรประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียน และสำเนาบัตรประชาชนของสมาชิกในครอบครัวค่ะสำหรับผู้ลงทะเบียนที่สะดวกลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานนะคะ ได้แก่ คลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ สน.เขต กทม เมืองพัทยา ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารกสิกรไทย ผู้ลงทะเบียนจะต้องกรอกแบบฟอร์มการลงทะเบียน พร้อมทั้งลงลายมือชื่อให้ครบถ้วน ทั้งตัวของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวค่ะ เพื่อนำไปยื่นยังหน่วยงานที่รับลงทะเบียน โดยจะต้องแสดงบัตรประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียน และสำเนาบัตรประชาชนของสมาชิกในครอบครัว กรณีที่สมาชิกในครอบครัวไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ด้วยค่ะ กรณีที่ผู้ลงทะเบียนเป็นผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ด้วยตัวเอง สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปลงทะเบียนแทนได้ค่ะ โดยไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มการลงทะเบียนและหนังสือมอบอำนาจได้ที่เว็บไซต์ของโครงการได้เลยค่ะ